สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ล.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ คลิปนี้ ตามติดอาณาจักรครับนี่ อาณาจักรทรัพย์นันทิดานะครับ สุดจัดครับน้อง ภาพนี้ หาสัมผัสหาชมที่ไหนได้ครับนี่ไม่ธรรมดานะครับนี่ ทีมงานยักษ์ใหญ่เลย โซนจอมพระนะครับ ทรัพย์นันทิดา มันจะรถรอครับพี่เนี่ยอยู่บ้านสำโรงครับตอนนี้ ชมอาณาจักรโกดังทรัพย์นันทิดาครับ อยู่บ้านสำโรงครับผมตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระครับจังหวัดสุรินทร์ อาณาจักรนี่ยิ่งใหญ่มากครับมีทุกอย่างครับนี่ น่าจะธุรกิจก่อสร้างเลยนะ ครับมีทุกอย่างครับ รถไถรถแทรกเตอร์ รถเหียบรถมิกนะครับน่าจะเป็นหอจกใหญ่ครับนี่ผมว่านะ พามาชมในรอบกันครับเดี๋ยวจะขอรีวิวไปเป็นคันเป็นคันครับแต่หาก จะมา พาชมในรอบกันครับ ตัวนั้น พี่โมนะตัวนั้นพี่โม SH 210เดี๋ยวพาชมพี่โมเลยครับ มีชมอาณาจักรกันก่อน อาณาจักรทรัพย์นันทิดาครับนี่ หรือว่าส.ธนกิจนะที่ รู้จักกัน ส่วนบ้านเรา มาฐานโกดังใหญ่มากครับ บรรยากาศโดยรอบโกดังครับนี่ส.ธนกิจนะครับหรือว่าทรัพย์นันทิดา บ้านสำโรงครับผมตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระครับจังหวัดสุรินทร์ อยู่ในช่วงพักกลางวันทานอาหารเที่ยงครับตอนนี้ ช่วงพักกลางวันนะครับทีมงานก็มา พักเที่ยงครับทานข้าว ผมก็มารีวิวครับนี่ รีวิวไปเป็นคันๆเลย พี่น้อง ว่าจะ มีความ แต่ผมว่ามันอลังการมากเลยนี่ ดูแต่ละคันไปแล้วเดี๋ยวจะรีวิวรถดำครับ เน้นรถดำครับตอนนี้คลิปนี้เน้นรถดำมาก่อนครับ เริ่มจากคันไหนบ้าง คันนี้เดก้านะเริ่มจากคันแรกเลย Isuzu Deca สติกเกอร์320ครับ ความเป็นจริงนั้นเป็นอะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวครับดูสภาพ โครงสร้างชัดซีกันนะครับยังเนียบยังเนิบ อันนี้ดูเครื่องไปแล้วน่าจะเป็น195ครับ หรือเปล่าครับ ดูไปแล้วน่าเป็น195นะ รหัส195เป็นอะไรครับน่าจะเป็น 6HH หรือเปล่าครับ น่าจะเป็น 6HH นะ ส่วนตัว210น่าจะเป็น 6HK หรือเปล่าครับผมก็ไม่ค่อยทราบนะรหัสเครื่อง ชมไปชมเลยครับผม ทีมงานกินข้าวครับ เดี๋ยวไล่กันก่อน ต่อเพิ่มทรัพย์ รถดำซิ่งดินด่วนครับ ช่างโหมดวอลซิ่งสปริงตู ช่างหนุ่มเทอร์โบครับ รถเอสซาว มีทุกอย่างครับนี่ ชม กันไปโดยรอบครับ หลากหลายมุม เจ้าคันแรกครับนี่ มีเจ้าร็อกคันแรงคันที่สอง ก็จะมีโรบอคอปครับนี่โรบอคอปเป็นรถของอูเลย แล้วก็จะมี ซีรีส์500รถของเสียสุทินครับแล้วก็จะมีเดือกายคันหนึ่ง ครับตัวนั้น แต่คลิปนี้ที่เด็ดคือผมจะมารีวิวคันนี้นะครับ โดยตรงแล้วผมจะมารีวิวคันนี้ครับ เจ้าสีแดงคันนี้เลย รอจัดสัมผัสได้เลยครับพี่น้อง รอแบบเนียนๆรอแบบเนิบๆรอแบบไม่ต้องอะไรมากมายครับนี่ จัดจานยานจอมพระ แกแต่งแบบสไตล์ไม่เหมือนใครครับนี่ แต่งแบบมีราคาครับ แต่งแบบมีราคาแต่งแบบโอ้โห ผมนี่อย่างชอบเลยส่วนตัวผมนะผมอย่างชอบเลยครับสไตล์นี้ ได้ข้อมูลมาว่า ทางด้านโกดังทางด้านทีมงานนี่สร้างเองครับพี่น้อง สร้างกระบะเองนะ ซื้อแต่หัวชัสซีมาครับในเมื่อก่อนซื้อแต่หัวชัสซีมา เป็นชัสซีอินวอยครับเป็นหัวชัสซีอินวอยเนาะ เขาบอกว่าซื้อมา400,000 กว่าครับ ซื้อมา400,000 กว่าในเมื่อสมัยแต่ก่อนนะ น่าจะทำมากี่ปีแล้วครับนี่น่าจะเข้า2 ปีแล้วหรือเปล่าครับน่าจะ1 ปีถึง2 ปีแล้วครับนี่เอามาใช้งาน ซื้อหัวเก่านอกมาครับ เจ้าอีซูซุคันนี้ เจ้าโรบอคอป หัวใหญ่ครับนี่ เป็นรุ่นหัวใหญ่เลย ดูเทียบกับคันอื่นได้ครับ อันนี้เป็นเจ้าร็อกเจ้าเด็กกาครับอันนี้เป็นโรบอคอป เทียบกันได้เลยครับพี่น้อง อันนี้ซีรีส์500ครับ คาโนเนก้า อันนี้ของเสียสุทินนะ84สายโหดเหมือนกัน แต่หลักจะพามาชมรีวิวคันนี้ครับ เรก็ลั่นครับ โอ้เมื่อตอนที่แกทำงานนี่ก็โชว์สเต็ปและสเต็ปหนึ่งครับนี่ เรลั่นๆเลยครับ มีจุดโชว์หลายอย่างครับแล้วก็จะมี เทอร์โบด้วยครับเทอร์โบปู้ครับท่อปู้ครับ เครื่องยนต์ใหญ่มาก ตัวนี้น่าจะเป็น24 วาล์วนะ พี่น้อง ผมก็ว่าอย่างนั้นนะผมก็ไม่ค่อยทราบเบื้องลึกเจาะลึกเรื่องเครื่องยนต์เรื่องสเปครถนี่ผมไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ส่วนมากจะพาชมมา โดยรอบงานครับโดยรอบการทำงานเนาะ เทคนิคการขับรถเทคนิคการทำงาน ของพี่โชเฟอร์แต่ละคนแต่ละท่านครับผมจะเน้นไปทางนั้นนะครับ แต่ก็ถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายรีวิวตอนรถจอดถ่ายให้ชมครับ สภาพโดยรวมถังน้ำมัน ดูนะครับกี่ลิตรครับนี่ ถังน้ำมัน150 ลิตรนะครับ โอ้ถังน้ำมันเก่าญี่ปุ่นเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นกรองครับกรองดีเซล หรือว่ากรองโซล่าครับ มีวัดระดับด้วยว่าน้ำมันอยู่ถึงไหนถึงไหนครับนี่ มีวัดระดับด้วย สุดจัดสุดจัด ทรัพย์นันทิดาครับหรือว่าส.ธนกิจอยู่บ้านสำโรงครับนี่อยู่โกดังเลย น่าจะรับก่อสร้างด้วยหรือเปล่าครับ อันนี้เป็นถังไฮดรอลิก ดูชิ้นงานครับว่าเป็นยังไงอันนี้เขาสร้างเองนะครับนี่ สร้างเองเลย สร้างเองกับมือครับ ต่อกระบะดำสร้างเองกับมือ ทีมงานนี้มาทานครับ แมคโครใหญ่น่าจะมี2ตัวนะ มีเจ้าฮิตาชิ ซาซิก200คันหนึ่งแล้วก็จะมีพี่โมครับพี่โม210อีกคันหนึ่ง มาดูชิ้นงานเขาครับ เขาทำสีทำอะไรเนียนแค่ไหนครับ อันนี้เป็น บัง